เอาละครับผมขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ XT ครับผมวันนี้อยู่เกม Dead by Daylight นะครับผม ก็ว่าจะเล่นนานแล้วแหละนะก็ไอโปรแกรมเก่ามันอัดไม่ได้ไม่รู้เป็นไรนะครับผมวันนี้ก็ลองใช้โปรแกรมใหม่ดูนะครับผม โอเคมา จัดกันหน่อยนะผมซึ่งตัวผมนี่ก็ยังกากๆอยู่เลยนะ <laughs> แรง20เลเวล4หรือ5แล้วผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับผม ก็ ทำมาดู step ของผมหน่อยแล้วกันนะ ว่าจะแบบตายคนแรกหรือเปล่านะผมรับรองว่าเป็นภาระทีมแน่นอนนะตัวผมเนี่ย <laughs> โอเค ก็รอสักครู่นะผมกำลังโหลดอยู่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  โอ้ เฮ้ย แหมเล่นเกมนี้ทีไรขนลุกทีนะผม เพราะอะไรนะเปิดพัดลมแม่งเจาะอยู่ที่เอวนี่ <laughs> ไม่หนาวก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ โอเคนะ โอเคก็โอ้ยอยู่ครบ4คนเลยวะ โอ้ยเฮียตัวเลื่อยวะ <laughs> ตัวเลื่อยวะนี่กูเล่น Resident 4ป่ะเนี่ย <laughs> เอาไงนะเพื่อน เราไปไหนอะเอ้ย อ้าวไอ้เฮียไปกันหมดแล้ว นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น แยกกันแยกกันแยกกัน โอ้โหไอ้เฮียนี่ก็ปั่นเรื่อยมันเลยนะผมแหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งเฮ้ยตรงไหนตรงไหน ตรงไหนตรงไหนอะตรงไหนอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหตรงหน้ากูเลย <laughs> ตรงหน้ากูเลยนะจังหวะนี้ เฮ้ยมันน่าจะมาตรงนี้วะ เฮ้ย ผมว่ามันต้องมาแขวนตรงนี้แน่เลยครับ ใช่ปะ เอ้าแม่งล้มโอ้ยล้มอยู่นู่น โอ้ว่าแม่งต้องมาแขวนตรงนี้แน่เลยโอเคครับรอช่วยเพื่อนนะผม โอเคมันน่าจะมาแขวนตรงนี้นะนายไงแบกมาละ เฮ้ยอย่าบอกไม่แขวนข้างบนนั้น อ๋อน่าจะไปแขวนตรงนี้นะ เฮ้ยไอ้เชี่ยมันแขวน เอ้าไอ้เชี่ยแม่งแขวนตรงนู้นไอ้สัตว์อ้ายเพื่อนกู เฮ้ยเอ้ามึงจะดิ้นทำไมอ่ะ โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยเอ้ย แม่งโดนเลยกู เฮ้ยแน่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  โอเคไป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  เอาแม่งโดนอีกแล้วไอ้เหี้ย โอ้แม่งเพื่อนมันไม่น่าดิ้นเลยครับผม โอ้ให้ตายเถอะเพื่อน เอ้าโอ้โหไอ้เหี้ยแหลก ชิบหายละ เฮ้ยเอาเหี้ยตรงนี้ทางตัน ชิบหายแล้วกูจะไปไงเนี่ย เฮ้ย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  แม่งมาทางไหนอะ โอ้ยให้ตายเถอะ เฮ้ยมีอยู่ข้างล่างปะวะ เอ้าแม่งเอ้ย นานไงแม่งมาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหเต็มหนึ่งสเตรทนะผม แม่งเอ้ย เอาแม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว อันแน่อันแน่ อันแน่อันแน่อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย ตามมาใช่ไหม ตามได้หรือเปล่า ไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ยเพื่อนหนีมันมาแล้วโอ้โห แม่งโดนจนได้นะเอาจริงๆโอ้แม่งไม่น่าเลยว่ะ กูไม่ น่าไม่ใช่กูไม่น่าขึ้นไปข้างบนเลยครับผมไอ้เหี้ย นานแม่งห้อยกูแล้วโอ้ เฮ้ยไปแล้ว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 เฮ้ยเพื่อนมันไปแล้วมันไปแล้วเพื่อนจะเอาไอ้เหี้ย มึงเปลี่ยนทางเหรอมึงเปลี่ยนทางเหรอ เฮ้ยหลุดไหมไม่หลุดครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ดิ้นครับผม เฮ้ยเพื่อนอย่าเพื่อนมามันมาแล้ว อย่าเพื่อนอย่าหนีหนีไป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 อย่าเอาหนีไปเดินลำหาเลยอ่ะเอา เฮ้ยไอ้เชี่ยกูแหลกไปเนี่ย อีอึดออก โอ้แม่งเอ้ยชิบหายแล้ว โอ้ให้ตายเถอะ ถ้าผมตายก่อนเนี่ยเราจะไปดูเพื่อนเล่นกันนะผมเพราะว่า ผมนี่ไม่น่ายังไงก็ไม่น่ารอดนะผมตั้งแต่เล่นมานี่แบบหลายรอบแล้วนะแม่ง เคยแค่ยังไงอะ กูเคยชนะ <laughs> อยู่2 รอบนะผมนอกนั้นแม่งแพ้หมดเลยนะ ก็เก่งอย่างนี้แล้วผมโอเค เอ้ยแม่งเอ้ยไม่น่าจะรอดนะผมดูทรงแล้วโอ้ไอ้เชี่ยตั้งนานเพิ่งได้อันแรกครับผมโอ้ตาย โอเคนะ ไม่ดูนะเดี๋ยวเราไปเล่นแมตช์อื่นกันดีกว่านะผม ได้ห้องแล้ว ก็ นิดหน่อยนะไม่เป็นไรพอได้อยู่ครับผม เหมือนว่าทำอย่างนี้เหมือนมันแบบจะเช็คว่าเรายังไงอะไอ้ที่มึงรอพ่อมึงกดดิวะ <laughs> ทำแบบการที่กดแบบอย่างนี้นะผมเหมือนกันการเช็คหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะคนอื่นก็ทำกันก็เลยลองทำตามแล้ว <laughs> โอเค เอ้าเฮ้ยมันไม่กดกันล่ะ ถามเพื่อนหน่อยครับ เลดี้นะผมอ้าวเฮียภาษาไทย <laughs> เลดี้ชิตฟักแรง20อ๋อไอ้นี่หรือเปล่า อ่ะไอ้นี่แล้วผมแบงบ่น <laughs> มันไม่กดเลดี้อ่ะ หลุดหรือเปล่าอ๋อได้ไปนะ โอเค ใครเอาอะไรมาเนี่ย <laughs> โอ้ยหนาวหนาวปากสั่นนี่หมด <laughs> กูเล่นอะไรเนี่ย มาโอ้ยแม่งสนักสักรอบสิวะให้เป็นแบบครอบครัวดูดีมีฐานะนะผม ไอ้เหี้ยแม่งหลุดปะวะทำไมมันนิ่งเลยนะผม ถ้าหลุดมานี่เหี้ยเลยนะ เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย นี่มันโหลดนานจังวะผมคิดเอง เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนเล่นเลยแล้วกันนะผม โอเคมาแล้วนะครับผมแม่งเฮ้ยกูว่าแม่งมีคนหลุดแน่เลยว่ะไอ้เชี่ยเมื่อกี้ที่มันไม่ยอมกดมันน่าจะหลุดนะผม นั่นจริงด้วยนะ ไอ้สัส <laughs> ทีมเรามีคนแรง18ด้วยนะครับเมื่อกี้นี้ เฮ้ยไหนวะ เฮ้ยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน โอ้ขนลุกว่ะ อุ้ยได้อยู่นะผมได้อยู่ อ๋อไม่ต้องกดละโอเค ไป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 หนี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 โอเค อาจจะช่วงตอนนี้อาจจะไม่ค่อยพูดนะใช้สมาธิผม ไปไปไป ผมว่าน่าจะเป็นเอ้ยมันเสียงเงียบอย่างนี้ น่าจะเป็นไอตัวที่ถือสปาร์ต้าแล้ว <laughs> ถือสปาร์ต้าเรียกซะเฮียเลยนะผม ไอตัวที่มันแบบยังไงอะที่มันถืออะไรสักอย่างอะที่วางกับดักอะเฮ้ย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 ไม่อยู่ตรงนู้นไม่อยู่ตรงนู้น เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆครับผมไม่อยู่ตรงนู้น เฮ้ยตรงนี้สีไม่ค่อยดีครับผม โอ้ตรงนี้ก็ตรงนู้นก็ได้นะผมแม่เฮ้ยช่วย เฮ้ยเอ้าโอ้โหแม่ง งานงอกแล้วกู ออก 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 เอาออกสิเฮีย โอ้โห เพื่อนโกตีนมาให้ <laughs> กูเห็นว่าเมื่อกี้มันอยู่แถวนี้กันโกตีนมาให้ โกตีนมาให้เพื่อนโกตีนมาให้ ถอยก่อนนะผมตอนนี้ให้มันวิ่งไล่เพื่อนไปก่อนเราก็วิ่งหนีนะผมโอเคไอ้เหี้ยโคตรชั่วเลยนะผมแผนนี้เอาไปใช้กันนะผมคุณอาจจะโดนเขาด่าพ่อล่อแม่กันได้นะผม เฮ้ยตอนนี้เราสามารถ ไอตัวนี้ผมมี skill ในการ ปลดล็อกนะเอ้ยไม่ใช่ปลดล็อกดิเขาเรียกว่าอะไรวะ เนี่ยอย่างเงี้ยไอเนี่ยไอที่แขวนเนี่ย เอ้ยมันทำไงวะ เฮ้ยเชี่ยไม่มาทางนี้ไม่มาทางนี้ ไอเชี่ยมันไล่หลังกูมาแล้วโอ้โหดักหน้ากูเลย แม่งดักหน้ากูเลยนะผม ไอ้ฆาตกรตัวนี้มันร้ายเบาๆเนาะ <laughs> มันร้ายเบาๆนะไอ้ตัวนี้ เพื่อน แล้วก็ปล่อยเพื่อนซ่อมไปนะผมเราก็นอนอยู่เฉยๆโอเคนั่นมันคงจะไปหาเพื่อนแล้วผมเกีย ไปเลยไปไปเสะชุบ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  ไอ้ตัวนั้นก็โดนแทงนะผม โอ้ยเชี่ยตกใจอีกา เฮ้ยเพื่อนไปหาพวกมึงเร็วมึงลุกดิวะไปไป มันวิ่งไปหาพวกมึงแล้วไปแล้วมันไล่ตัวนู้นอยู่ไปเลยมามึงมาช่วยกูเร็วๆเถอะอีเหี้ย อุ้ยมันได้วางกับดักไว้ด้วยนะผมน่าจะดูเลยอ่ะดูดี โอ้ thank you เพื่อนโอ้แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยกูวิ่งอ้อมแมปปะเนี่ย โอเคนะ อ่ะมันแก้ยังไงอ่ะผมก็ไม่รู้นะ โอเค โอ้แม่งโดนเสียบอีกแล้ว กูแม่งโคตรไร้ประโยชน์เลยวะ โอเคห้ามเลือดแล้ว หิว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 เพื่อนหิวเพื่อน เป็นงานเอ้ามึงจะดิ้นทำไมอะไอสัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งโอ้โหแม่งมันดิ้นครับทำหายไม่ได้เลย จะช่วยมันดีวะไอ้เหี้ยมันดิ้นอะ เรา ไปดีกว่ารู้สึกว่ามันจะมาทางนี้ เฮ้ย ไอ้เชี่ยไม่อยู่ข้างหน้ากูเลยครับผม น่าจะไปนะครับผม เพราะว่าอะไรเมื่อกี้มันมี คนไปช่วยอีกคนหนึ่งอยู่ครับผม มันน่าจะไปตามอีกคนหนึ่งแล้วโอเคเราก็ซ่อมอันนี้รอ เฮ้ยเหี้ยโอ้โหตกใจ โอเคเราก็ซ่อมตรงนี้รอนะผม อีกเครื่องเดียวเราก็จะเป็นไทยนะ มา3คนนี่รู้สึกว่าทีมงานคุณจะใช้ได้อยู่นะผมทีมงานเนี่ย โอเค เราก็หลับหูหลับตาซ่อมไปนะครับผม เฮ้ยไอ้เชี่ยเอา เชี่ยไม่มาทางไหนอะไม่มาทางไหนอะ อันนั้น โอ้โหแม่งโดนได้อย่างไรโดนได้อย่างไร โดนได้ไงวะโดนได้ไงวะ โดนได้ไงวะโดนได้ไงวะ โอเคสเต็ปมาสเต็ปมา วิ่งแบบหูดับตับไหมเลยผมจังหวะนี้ วิ่งวิ่งซิกแซกปั๊บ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 วิ่งตามออกซอกต้นไม้นะผมแหม โคตรจะแบบเชี่ยวชาญ โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหาย แม่งตามกูอยู่ปะวะ อันแน่อันแน่ โอเครู้สึกว่าเพื่อนจะฮิวกันอยู่นะผม อ๋อไอ้เหี้ยเลือดไหล มันไม่น่าจะตามเรานะโอเคไป ตรงนี้ไม่มีเครื่องเลยเหรอวะ โอเคมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับผม อยู่ทางนู้นมาอยู่หลังเราครับผมมันกำลังเหมือนกำลังเดินหาเราอยู่นะโอเคเราก็ แล่นแล่นวิ่งวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆนะจังหวะนี้นะผม แลน แลนมาร์คแลนมาร์คแลนมาร์คซิกแซกซิกแซก คิดว่ามันน่าจะเจอแล้ว <laughs> ก็ปิดทางแม่งเลยนะผม เฮ้ยเหี้ยทางนี้ขึ้นไม่ได้กูลืม อ้อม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 หลังอ้อมหลังอ้อมหลัง โอเค จังหวะนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะก็วิ่งล่อไปนะผม <laughs> ให้เพื่อนปั่นไฟไอ้เหี้ยเหลือเครื่องเดียวปั่นไม่เสร็จสักทีเหรอวะ รู้สึกว่าเพื่อนเราจะโดนซัดแล้วนะผม โอเค นั่นแน่ไม่ได้แดก โอ้ยโอ้ยเหี้ย แม่งหันมาตรงหน้าเลย มันน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะผมว่า อุ้ยอุ้ยเชี่ยตกใจโอ้โอ้ได้เรื่องแล้วได้เรื่องแล้วเพื่อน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  ไปดีกว่านะ แถวนี้แบบลางไม่ค่อยดีอีกแล้ว เฮ้ยในนี้กูปั่นไว้นี่ด่ะ ปั่นต่อปั่นต่อ เหลือเครื่องเดียวปั่นยังไม่เสร็จสักทีวะ <laughs> ครับผม โอ้ยแม่งเอ้ยรีบรีบ คุณผู้ชมคิดว่ามันจะมาทางไหนครับ เนี่ยปั่นคนเดียวเลยเนี่ยโอ้ เพื่อนมาช่วยเลยครับผม เฮ้ยจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว โอ้โหเรียบร้อยครับผม ทางออกทางออก go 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 เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยเพื่อนเพื่อนวางทางนู้นผมเดี๋ยวเปิดทางออกก่อนเปิดทางออกก่อน เปิดทางออกเปิดทางออกเปิดทางออก โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไปโดนให้ตรงนู้นนะผม โอเค เอ๊ะกลับไปช่วยเพื่อนเดียววะ เอาอย่างนี้ถ้า เฮ้ย โอเคเปิดทางนู้นไปก่อนนะผมเดี๋ยวเปิดทางนี้ไว้ให้เพื่อน โอเค จังหวะนี้ก็ลุ้นให้เพื่อน หนีพ้นมันก็พอนะผม โอเค โอเคโอเคทางไหนก็ได้เพื่อนทางไหนก็ได้กูเปิดไปให้แล้วเปิดไปให้แล้วเปิดไปให้แล้ว โอ้โห โคตรพระเอกครับผม เพื่อนอยู่ไหน เดี๋ยวรอดูเพื่อนก่อนนะว่าเพื่อนจะออกไปยัง เพื่อนแม่งอยู่ไหนวะ ทางไหนก็ได้มึงออกไปเลยดิไอ้เหี้ย <laughs> กูเปิดไว้ให้ได้สองทางเนี่ย ผมว่าฆาตกรน่าจะวิ่งไล่อีกคนหนึ่งอยู่นะผม ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่าโอ้รอดแล้วผม เฮ้ย เนี่ยเป็นไงพระเอกป่ะ <laughs> เปิดทางให้เพื่อนสองทางครับผมแหมโคตรหล่อ โอ้ยโอเคนะ ก็ เอาแค่นี้ก่อนพอไหมนะผม เอาแค่นี้พอก่อนนะผมพอดีว่าผมมีธุระด้วยนะผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากเลยไม่ใช่ดิ กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผมเอ้ยก็ไม่ใช่อยู่ดีก็จะพูดว่าอะไรวะกูลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะแล้วก็แฟนเพจ YouTube เอ้ยไม่ใช่ Facebook นะครับผม Facebook ด้านล่างเลยนะครับผมโอเคเข้าไปพูดคุยทักทายกันได้นะผม โอเคนะเอาคลิปนี้ก็ โอ้ย สวัสดีครับผม